สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครองนะคะ วันนี้นะคะอาเดียนะคะ โรคของเด็กสมาธิสั้นนะคะ ก็กลับมาเจอคุณพ่อคุณแม่นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ EP ที่ 12 นะคะ ก็หายไปหลายวันเลยทีเดียวนะคะ เหมือนที่บอกค่ะว่าช่วงนี้วุ่นๆอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็จะพยายามหาเวลานะคะ มา อ่านบทความดีๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ได้ฟังกันเนาะ โอเค วันนี้นะคะอาเดียก็จะมาอ่านในเรื่องของเด็กกับความดื้อค่ะ พ่อแม่หลายๆคนนะคะ มักจะคิดว่าเป็นของคู่กัน แต่บ่อยครั้งที่พฤติกรรมต่อต้านของเด็กๆ สร้างความหงุดหงิด และความท้อใจให้กับผู้ปกครอง ทำไมลูกเราจึงได้ดื้อนัก ไม่เหมือนลูกของคนนั้นคนนี้ ก่อนที่พ่อแม่จะตั้งคำถามมากมายนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุของพฤติกรรมความดื้อนี้หน่อยไหม เผื่อว่าจะเข้าใจและเตรียมรับมือกับลูกดื้อได้อย่างถูกวิธี พฤติกรรมเด็กดื้อเด็กซนขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านใดบ้าง ปัจจัยด้านอายุค่ะ ธรรมชาติของเด็กเล็กซึ่งเป็นวัยที่เริ่มสำรวจ เรียนรู้สิ่งรอบตัวจะมีลักษณะที่อยู่ไม่นิ่ง ไม่ทำตามคำสั่ง เมื่อเด็กเริ่มโตนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเป็นวัยรุ่น เด็กจะมีความคิดเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ต้องการเป็นตัวเอง ต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนทำให้อาจมีลักษณะต่อต้าน ใช้เหตุผลตัวเองสูง ไม่ทำตามคำสั่ง หรือมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ ปัจจัยด้านอารมณ์ค่ะ หากเด็กมีนิสัยร้องไห้ตลอด ปลอบยาก กินยาก นอนยาก กินนอนไม่เป็นเวลาตั้งแต่เด็ก พ่อแม่จะรู้สึกว่าเด็กเลี้ยงยาก แต่เพราะเด็กยังไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ทันทีตามความคาดหวังของผู้ปกครอง พ่อแม่จึงควรปรับตัวเข้าหาเด็กก่อน และใช้ความเข้าใจร่วมกันกับการปรับพฤติกรรมของเด็กอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะสำคัญนะคะ การปรับพฤติกรรมอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง อันนี้อาเดียขอขีดเส้นใต้นะคะ ปัจจัยด้านสติปัญญา หากเด็กมีพัฒนาการช้าในด้านการพูด การใช้กล้ามเนื้อของร่างกาย การเดิน การเข้าสังคม ก็จะทำให้เด็กมีปัญหาในเรื่องการพูดคุย การปรับตัว การแก้ปัญหา การเข้าใจสถานการณ์ นะคะ บริบทรอบตัวนะคะ ส่งผลให้เด็กดูมีปัญหาด้านพฤติกรรมมากขึ้น ปัจจัยด้านโรคทางจิตเวช โรคทางจิตเวชนะคะ บางอย่างสามารถเป็นไปได้ตั้งแต่เด็ก มีผลต่อการแสดงออกทางอารมณ์ และพฤติกรรมของเด็กที่ไม่เหมาะสม ทำให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าลูกดื้อ ซน ไม่ร่วมมือ ไม่ตั้งใจ เช่นโรคสมาธิสั้น โรควิตกกังวล หรือโรคซึมเศร้าเป็นต้นค่ะ ปัจจัยต่อไปนะคะ ปัจจัยด้านการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อม หากการเลี้ยงดูเป็นลักษณะไม่มีกฎกติกาไม่ได้ฝึกให้เด็กรู้จักขอบเขตพฤติกรรมที่เหมาะสม เด็กจะขาดทักษะการควบคุมตนเองและไม่เคยมีประสบการณ์ที่ต้องยับยั้งใจตัวเองทำให้เด็กรู้สึกอึดอัดง่ายความอดทนน้อยจึงทำตามใจตัวเองค่อนข้างมาก เมื่อลูกดื้อลูกซนพ่อแม่ควรรับมือด้วยวิธีเหล่านี้ค่ะ 1. สื่อสารให้ตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมไปมาพูดกระชับเพื่อให้ผู้ฟังรู้ว่ากำลังพูดถึงตนเองอยู่เช่นแม่อยากให้ลูกทำแบบนี้โดยต้องแน่ใจก่อนว่าเด็กพร้อมและมีสมาธิในการรับฟังและตรวจสอบว่าเด็กเข้าใจหรือไม่ เพื่อไม่ให้การสื่อสารผิดพลาดนะคะและสามารถปฏิบัติได้มากขึ้น ถ้าในสถานการณ์ที่เด็กไม่พร้อม เช่นกำลังจดจ่ออยู่กับการเล่นหรือเด็กยังไม่สงบพอ เช่นเด็กกำลังโกรธผู้ปกครองควรจัดการให้เด็กมีความพร้อมในการฟังก่อนนะคะค่อยอธิบายว่าผู้ปกครองเข้าใจความรู้สึกของเด็กว่าเป็นอย่างไรและเพราะอะไรจึงต้องขัดใจพร้อมให้คำแนะนำว่าเด็กควรทำอย่างไรจึงเหมาะสม 3 ค่ะ ควรฝึกกติกาที่ตกลงร่วมกันในครอบครัวเป็นกติกาที่ทุกคนน่าจะทำได้ตามความเหมาะสมของช่วงอายุและเพศโดยปฏิบัติตามกติการ่วมกันทุกคนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นประจำและมีการตกลงร่วมกันหากมีการเปลี่ยนแปลงกติกาในอนาคตเพื่อให้เหมาะสมกับอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ 4 ค่ะลดความคาดหวังของพ่อแม่เพราะการคาดหวังให้เด็กทำอะไรที่ยากกว่าวัยหรือความสามารถของเด็กจะทำให้เด็กไม่ร่วมมือผู้ปกครองอาจคิดว่าเด็กไม่เชื่อฟังหรือดื้อการลดความคาดหวังบางอย่างลงและตั้งเป้าหมายใหม่เด็กจะให้ความร่วมมือมากขึ้นนะคะจากนั้นผู้ปกครองจึงค่อยตั้งเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายความสามารถเด็กมากขึ้นไปแต่ต้องไม่ยากเกินไปนะคะ พร้อมทั้งคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำบางส่วนเพื่อให้เด็กสามารถแก้ปัญหาและทำเองได้ในที่สุด สร้างความสมดุลระหว่างการแสดงความรักความห่วงใยและการมีกติกากฎเกณฑ์ระเบียบทำให้ลูกเรียนรู้ว่าอยู่ในครอบครัวที่มีความรักความเอาใจใส่แต่เด็กก็ต้องมีบทบาทหน้าที่ที่ต้องควบคุมตนเองด้วยช่วยให้เด็กมีการพัฒนาด้านสติปัญญาการแก้ปัญหาการจัดการอารมณ์ของตนเองเมื่ออยู่ในสังคม และเด็กจะมีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ ข้อมูลที่อาเดียนำมานะคะ จากนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชศูนย์สุขภาพเด็กโรงพยาบาลพญาไท2นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวิธีการที่เราจะเรียกว่าจัดการกับลูกเราที่มีความดื้อเข้าใจเขาให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็สร้างกฎกติการ่วมกันเพื่อให้เด็กยอมรับนะคะ โอเคค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ EP ที่ 12 แล้วอาเดียก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ที่เข้ามารับฟังนะคะพอดแคสต์ข้อมูลดีๆนะคะ กับอาเดียโลกของเด็กสมาธิสั้นนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบใจคลิปนี้คลิปเสียงนี้นะคะอาเดียฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจอาเดียด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Uncle นะคะ FM Uncle นะคะ YouTube นะคะแฟนเพจ Facebook ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ โลกของเด็กสมาธิสั้นนะคะ ยังไงช่วงนี้นะคะ ฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจนะคะ ตกทุกวันเลย คุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลเด็กๆให้ดีนะคะ อย่าให้เด็กๆเป็นไข้ไม่สบายขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ แล้วยังไงไว้เจอกันใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ